ผมคบกับแฟนมา14 ปีแล้ว
อืม
ผมมีแผนว่า เรามีแผนไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
อืม
แล้วผม ก็
จะขอ
กะวางแผนเซอร์ไพรส์ขอเขาแต่งงาน
คนลุก
แล้ว ก็วางแผนกับเซอร์ไพรส์เล็กๆอะไรเงี้ยให้เขาประทับใจแบบเป็น ความทรงจำที่ดี
อ่าฮะ
แต่ทีนี้ผมเพิ่งไปตรวจว่าผมเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ผมก็เลยลังเลว่าผมควรจะ ทำมันดีไหมจะขอเขาดีไหม
โอ้
ผมกลัวว่าผมจะ สู้แล้วไม่ชนะ แล้วมันจะกลายเป็น ความทรงจำที่ไม่ดีให้แก่เขาอะครับ
เราเดินทางผ่านวันเวลา หยดน้ำตาที่มันไหลไป คงไม่คืนมา ที่เหลืออยู่ในวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรักที่ไม่มีอยู่จริง วันเวลาไม่กลับคืนมา ความรักของเราหล่นหายไปกับรอยน้ำตา ไขว่คว้าเท่าไรวันนี้มีเพียงแค่เงา ของความรักที่เคยมีอยู่วันนี้ไม่มีอีกแล้ว